น้องๆชาวโคราชที่อยากเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ตอนนี้ไม่ยากแล้วนะ เรียนแค่ สอง ปีเองนะจ๊ะ เรียนก่อนผ่อนทีหลังได้ด้วย และตอนนี้ทำ
และ
เอ็ม โอ ยู กับมทสด้วยเพิ่มความมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาที่นี่เลยโรงเรียนผู้ช่วยทันตกรรมมุจรินทร์เขาแจกทุนการศึกษาเต็มจำนวนเรียนฟรีไม่ต้องมีคนค้ำไม่สำรองจ่ายไม่ต้องใช้เกรดเฉลี่ยไม่ต้องสอบเข้าและใครไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เลย
เป็น เขา ไม่
เขาสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานจนทำงานได้จริง หลักสูตรก็แน่นนะครับเรียนทุกอย่างที่คลินิกต้องการเลย ทั้งการเตรียมเครื่องมือแพทย์ให้คุณหมอ การช่วยทำหัตถการข้างเก้าอี้การดูแลคนไข้และการสื่อสารอย่างมืออาชีพ พูดง่ายๆเลยก็คือเรียนครบจบพร้อมทำงานได้จริงเลยทันที อาจารย์ที่นี่ก็ไม่ใช่ใครเป็นทันตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญสายงานโดยตรงเรียนกับของจริงได้ลงมือจริงได้ประสบการณ์จริง
เรียน เลือกที่ฝึกงานได้เองทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ระยะเวลาการเรียน หก เดือนไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับวุฒิการศึกษาเทียบเคียงปวสตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ
ครับ
เอ็น คิว เอฟ ใช้สมัครงานจริงได้ทั่วประเทศเลยจ้ะ
เอฟ
สามารถกู้กยศได้ด้วยนะ สมัครได้ทุกเพศทุกวัยเลยตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง หกสิบ ปี ที่โรงเรียนนะครับยังได้รับอนุญาตการเรียนการสอนอีก
ปี
ห้า สาขาตามนี้หลักสูตรต่างๆล้วนได้รับการรับรองแล้วทั้งสิ้น
หลัก
เป็นโรงเรียนวิชาชีพหนึ่งในสิบของประเทศด้วยเรียนก่อนผ่อนทีหลังได้อีกระยะเวลา
เป็น เรียน
หก เดือนพิเศษปลอดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สอง ปี
เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับหนูนะคะที่นี่ถือว่าจัดการเรียนการสอนที่ดีค่ะ แล้วก็ยังได้ลงพื้นที่จริง
เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบนะครับ ไม่มีขาดตกบกพร่อง
ยกระดับเป็นโรงเรียนผู้ช่วยด้านทันตกรรม ณ วันนี้เป็นแห่งเดียวของโคราชนะครับ แล้วเรามีโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนผู้ช่วยทันตกรรมอีก เจ็ด แห่งนะครับทั่วประเทศ
พิกัดโรงเรียนอยู่ในเมืองโคราชติดถนนใหญ่ใกล้เซ็นทรัลสนใจติดต่อสอบถามได้ที่นี่โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ
สน โอ
ใครรู้ตัวอยากทำงานสายนี้รีบสมัครกันได้เลยตามช่องทางนี้นะครับ